หนุ่มชาคริตแอนพาทัวร์ไร่เขยจันทร์ค่ะ จุดเริ่มต้นเป็นไร่ผลไม้ 40 ไร่ ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะสำหรับครอบครัวสุดน่ารักของนักแสดงหนุ่มชาคริตแย้มนามและภรรยาสาวนอกวงการอย่างแอนภัทธิรา ตอนนี้ทราบกันดีนะคะว่าทั้งคู่ก็ช่วยกันทำมาหากินทำไร่ เพื่อวางรากฐานที่ดีไว้ให้กับลูกชายอย่างน้องโพในอนาคตค่ะ ซึ่งในวันนี้เราไม่พลาดค่ะ หนุ่มชาคริตเองเขาก็ออกมาเผยภาพค่ะ เป็นบางช่วงบางมุมบางตอนของสวนผลไม้เขาได้เป็นการเผยภาพให้เห็นโดยประมาณพื้นที่ 40 ไร่ จะมีความกว้างขนาดไหน บรรยากาศจะมีความสวยมากน้อยขนาดไหน ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ